สวัสดียามเช้าค่ะ ไม่เช้าแล้วสิ ตอนนี้น่าจะ กี่โมงเอ่ย น่าจะ 10:15ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตบวบกันค่ะ นี่ทุกคน บวบต้นนี้น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ เกือบ 3 เดือนแล้ว ตรงนี้ ลูกกำลังสวยเลยทุกคน แต่ปัญหาแถวนี้นะคะ ปัญหาของพื้นที่แถบนี้คือลมนะคะ พอลมมาเนี่ยเขาก็จะแบบโดนตีนะคะ โยกนี่เดี๋ยว อาจจะ พอลมแรงๆเนี่ยเขาก็จะ ทำให้บวบแกว่งไปแกว่งมานะคะ ก็อาจจะไปโดนรั้วโดนอะไรเงี้ย ก็ทำให้ลูกไม่สวย เนี่ยดอกเต็มเลย ดอกเยอะมากค่ะทุกคน เนี่ย ดอกเยอะ แล้วบางดอกก็เห็นไหม โดนลมตีก็ร่วงก็ไม่ติดลูก นี่แต่ตรงนี้มี2ลูกติด อยู่2ลูกตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็เลื้อยไปเรื่อยนะคะ นี่ตรงนี้ปลูกอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ6เม็ด 6 เม็ด 7 เม็ดนะคะ เนี่ย เขาก็พยายาม ที่จะ เลื้อยขึ้นไปบนไม้ ทำไม้ไว้ให้ ไม่รู้เขาจะ รอดหนาวไหมคะ ก็รอดู รอลุ้นดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ต่อมานี่ ภูมิใจนำเสนอทุกคน กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบสวยมาก นี่ประมาณเกือบ อายุของเขาก็ตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกำลังจะเข้าพฤศจิกา ก็กำลังจะเข้าเดือนที่3นะคะ นี่ คือแบบว่าทุกคนได้กินไป2รุ่นแล้วนะคะ รุ่นละ2ลูก <laughs> แต่รุ่นนี้น่าจะท่าทางว่าคงจะได้ลูกเยอะอยู่เหมือนกัน ดอกติด ทุกคนดอก อยากจะบอกว่าดอกกระเจี๊ยบสวยมาก นี่ ดอกกระเจี๊ยบสวยมากค่ะ นี่เห็นไหม สวยมาก นี่แล้วก็เหมือนกับเขาโดนเชื้ออะไรเนี่ย ใบไหม้เนี่ยดูดิ อยู่ๆใบก็ไหม้ แล้วก็แบบไอ้นี่ นะคะ แล้วก็ต้นสูงมาก นี่ แล้วเมื่อกี้พี่ ก้มลงไปดูเห็นมีอยู่ลูกนึง คือลอดสายตาไปได้ยังไง คือลูกโตแล้วด้วย เดี๋ยวเราต้องเก็บเขา นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ทุกคน นี่ ลูกเบลเลอร์เลยนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ แล้วอร่อยมากทุกคน ทานกรอบๆแบบ มีประโยชน์มาก นี่นะคะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบของพี่สวยไหม นี่ ต้นโตมาก ดู นี่ แล้วก็ทยอยติดดอกติดลูกนะคะ คาดว่า ก็รอดหนาวแน่นอนนะคะ รอดหนาวแน่นอน แล้วก็นี่ โอ้โห มะรุม โดนไอ้เจ้าเมสซี่เตะ นี่ดู หัก อย่างนี้เลย คือแบบโอ้โหเสียดายยอดมากมาเจออีกทีคือ เหี่ยวแห้งแบบนี้แล้ว จะดุหมาก็ใช่ที่เพราะเรามาปลูกตรงทางเดินของเขาพอดี นะคะ แล้วก็นี่มะรุม2ต้นที่อยู่ในกระถาง นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่กำลังลงคะน้า นี่กำลังลงคะน้าเขาบอกว่าคะน้าชอบอากาศเย็นๆหน่อยใช่ไหมพี่ก็เลยเอามาลงในกระถางโฟม แบบนี้นะคะนี่ ตะไคร้ตรงนี้มีอยู่2กอวันก่อนพี่ตัดไปแล้วนะคะ ขุดไปแล้ว2กอ แล้วก็ พอดีมีน้องเขาสั่งมานะคะเขาขอ5โลแต่เราได้ เขา สั่ง5โลแต่พี่ได้ขุดให้เขาได้แค่2โล2โล8ขีดนะคะไม่ถึง3โล นี่เพราะว่า ตะไคร้ของเราก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะยังไม่พร้อมขายคือต้นเขายัง ไม่อวบเท่าไหร่นะคะตัดขุดไปก็จะไม่ได้คุณภาพนะคะนี่ตรงนี้แถบนี้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาก็ ยังไม่พร้อมเลยนะคะแต่ว่าน้องก็ค่อยๆ เริ่มโตกันแล้วล่ะนี่ตรงนี้ก็มีกระเจี๊ยบ2ต้นนะคะตอนนี้ก็ลองขุดแปลงไว้ เผื่อจะเอาอะไรมาลงในหน้าหนาวนะคะ นี่พริกก็โดนลมซะ แกว่งไปหมดเลยนะคะ นี่ก็ยังติดดอกอยู่นะพริกนะคะ ต้นเก่าๆทางด้านนี้ก็ ขายได้2รุ่นแล้วนะคะคือดกมาก ขายได้2รุ่น ก็ได้นี่คือขนาดแค่ปลูกแค่นี้นะคะพี่ก็ขายได้ตั้ง50ยูโรแล้วนะพริกอ่ะนี่ ก็ไม่ธรรมดานะคะปลูกเล่นๆก็เห็นเงินนะจ๊ะทุกคน นี่ เดี๋ยวพามาดูบวบตรงนี้อีกหน่อยนึงนะคะบวบตรงนี้คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดินไม่ค่อยดีแล้วก็ ดินไม่ค่อยดีไม่ได้ปุ๋ยนะคะก็เลยเขาก็ขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังติดลูกนะคะดอกก็เต็มไปหมดแล้วก็เวลาลมแรงลมก็แรงแรง มะกรูดนะคะใบมะกรูดเมื่อวันอาทิตย์พี่เก็บไปขาย ตัดไปขายได้5ยูโร <laughs> 5ยูโรถุงหนึ่งคือไม่ได้ชั่งนะคะแต่ก็คือเยอะมากอะ เยอะมากแล้วใบเขาก็ยังไม่ค่อย ใบมะกรูดมันไม่ค่อยโตเนาะแต่ว่ามันก็ น้องก็ยังมีคนต้องการน้องนะคะเห็นไหม ปลูกเล่นๆก็เห็นเงินนะคะทุกคนนี่คือสวนน้อยๆของพี่นะคะ สวนเล็กๆที่เราภูมิใจนำเสนออันนี้ต้น ผักกาดผักกาดอะไรนะ ผักกาดฮีนใช่ไหมผักกาดฮีน หรือว่าบางคนเขาเรียกวาซาบิไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้กำลังมีฝักนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกแล้วก็เก็บลูกไว้ เก็บเม็ดไว้ปลูกรอบหน้านะคะ เนี่ย กินสดๆก็อร่อยดีนะ เป็นการเคยกินครั้งแรกของพี่นะคะ เอาไป จิ้มน้ำพริกก็อร่อยดีนะคะ ผักกาด ฮีน เขาเรียกผักกาดฮีนปะ ไม่รู้จักนะคะ คืออันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ปลูก ตอนแรกคิดว่าเป็นคะน้า แต่ปรากฏว่าเม็ดเขาน่าจะใส่ซองผิดเขียนผิดนะคะ แม่ค้า ก็เลยได้เป็นผักอื่น อันนี้ก็เป็นต้นหอม โดนลมล้มหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาตัดต้นหอมไว้ไปใช้นะคะ นี่ มะเขือพวงก็เดี๋ยวจะต้องมาตัดแล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยว เขาน่าจะเริ่มตายแล้วนะคะ สิ่งที่งามที่สุดตอนนี้ในสวนพี่ก็คือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักคืองามมาก ดูสิ แล้วก็ขึ้นง่ายแบบ ไม่ได้เชิญก็ขึ้นนะ คือขึ้นทุกที่ที่มีเม็ดนะคะ ใบแมงลักเนี่ย แล้วเป็นผักที่พี่ไม่ค่อยกินซะด้วยสิ ไม่ค่อยกินแต่ก็ขึ้นง่ายมาก ไอ้กะเพรานี่คืออยากได้มาก แต่ก็ ปลูกไม่เคยขึ้นนะคะ นี่แต่แมงลักนี่คือขึ้นง่ายมาก ขึ้นง่ายจริงๆ นี่ นี่พริกก็กำลังดกเต็มเลย แต่ว่าแล้วกะเพราขอโชว์หน่อยหนึ่งนะคะ คือมีน้องให้มานะคะ นี่ มีน้องยกให้มาหนึ่งกระถาง ก็คือก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะโต เขาจะรอดหน้าหนาวไหม แต่ก็วิงวอนนะคะ ขอภาวนาว่าให้รอด นี่ ให้รอดเนาะ โตเร็วๆนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้พริกนี่เพื่อนซื้อมาให้นะคะ เพื่อนคนอังกฤษเขาซื้อมาฝากดูสิ น่าเอ็นดูสีสวยมากเลย เดี๋ยวจะหาที่ลงดินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพริก คือจริงๆ คือถ้าเกิดมัน แต่จริงๆก็เผ็ดอยู่นะ แต่มันเผ็ดไม่อร่อยอะนะคะ มันเผ็ดแบบไม่อร่อย ถ้าไม่เผ็ดก็คงจะไม่เอาลงดิน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปผสมกับพริกที่เรามีในสวน เดี๋ยวทำให้พริกเราไม่เผ็ดไปด้วย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าจะมาอัปเดตคะน้าในนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ